เว้ยเว้ย เลื้อยมาทางนี้ดิ เอเลี่ยน
มาเดี๋ยวโมจะกินให้ดู หนวดนี้นะ มาค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมอีกแล้วนะคะกับช่องมีนาวนะคะวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมากินเมนู เมนูเปิดพิสดารนะคะวันนี้แบบทุกคนจะต้องแบบว่าหยุยหยุยหยุยกันแน่เลยนะคะวันนี้โมมีเมนูสุดแซ่บสุดเด็ดสุดดิ้นพลาดนะคะโชว์เลยดีกว่าโชว์วัตถุดิบของเรานะคะ มันดูดมือโมแล้ว กินไหม
เธอให้ไต่หน้า
ไม่
เว้ยเว้ย เลื้อยมาทางนี้ดิ เอเลี่ยน
โหตัวนี้ก็ไม่แพ้กัน
น้องมาจับมันไปเร็ว
ก็มันไม่ยอมไปอ่ะ
น้อง น้องอย่าไปจับตรงหัวนั้นดิจับตรงหนวดมันสิเออ ไปหมดเลยเหรอ ตาด้วยเหรอเออ
อืม กรึบหวานอันนี้คือหมึกกล้วยที่โมกินนะ
แล้วหมึกที่ดิ้นๆนะ
อันนี้ อันนี้คือหมึกเกาหลี
ซันนักจีเหรอ
กินกับน้ำยำ อืม อร่อยแต่ปกติโมจะซื้อมาจิ้มกับโชยุอย่างนี้เนาะแต่วันนี้เรามาทำเป็นแบบ น้ำยำราดหนวดหมึกเกาหลีบ้าง มาทุกคน อืม เมนูแบบ สุดแซ่บจริง ต้องซดน้ำด้วย
โอ้ยส่วนนี้น่าจะอร่อยสุดป่ะ
ขอมะนาว
ใช่ไหม
น่าจะกรึบๆอะโดยที่ยังไม่ได้กินอะ คำนี้ขอมอบให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ อืม กรึบ กรอบ
โอ้พริกตามเลย
ต้องแบบเคี้ยวให้ละเอียดนะทุกคน ไม่งั้นอ่ะมันจะติดคอ หมึกเกาหลีทุกคน
หืม
อืม
แล้วมันดูดปากไหม
ไม่รวยหรอก
น้องเป็นปีศาจร้ายอ่ะ
อร่อยดี
<laughs> ทำหน้าแบบนี้ น้องคลิปนี้น้องเป็นปีศาจร้ายอ่ะ ไม่รักน้องแล้วอ่ะ <laughs>
ไม่กินละ
เอ้ยล้อเล่น
อร่อย
โหถ้าวันแรกเจอกันแล้วกินแบบนี้นะ ก็คงต้องพิจารณา
เธอพาเขาไปกินหมึกเกาหลีหน่อย แล้วเธอพาเขาไปไหม
ก็พาไป
พาไปแล้วเขาแบบ
แต่เธอไม่ได้กินท่านี้ดิ
เขากินท่าไหน
กินแบบแอบแอบอะ
แต่วันนี้เป็นไง
เป็นปอบ เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
มามาลอง
โอเค เขาจะลองส่วนที่อร่อยที่สุดก่อน ก็คือส่วนนี้นะทุกคน เขาเรียกว่าอะไร ปีก
ปีกมัน
อืม
กินปกติแล้ว
อืม
อร่อยไหม
โห ก็คือ
โอ้ย
นะ น้ำยำอะมันรสชาติเธอใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่ทีเนี้ยมันจะได้ความปลาหมึกอะมันจะได้มีความเค็มของทะเลอะแล้วก็ความหวานของตัวปลาหมึกอะ
ใช่
โอ้โห
กรึบๆเลย
อันนี้ยังแบบเรียกอะไรอะวิบวับวิบวับอยู่เลยนะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเซลล์มันเหรอ
ใช่
หนวดมัน เอาแล้วเธอกินตาไปแล้วมันเป็นไงมัน
อร่อย
อร่อยเหรอมันคาวไหม
กรึบ ไม่
แล้วให้กินอีกกินไหม
กินกิน
จริงปะเนี่ย
ใช่เพราะว่า
เอาสักอยากลองเลยอ่ะเขาลองแล้วปกติเขาจะไม่กล้ากินลูกกระตา
อืมลองไม่คิดภาพมันอะ
อืม
เนาะมันจะไม่มีความแบบ ความแบบ
อืม
ความแหย่อะมันจะมีเหมือนกระดูกอยู่ในตามันอะ
เขาก็นึกว่ามันจะคาว
ไม่ไม่ก็มีคนบอกว่าเนาะตอนที่เรากินคลิปที่ที่ผ่านมาที่เคยกินอะมีคนบอกว่าตามันอะอร่อย ดูดิมันยังแบบยุบยับยุบยับอยู่เลยให้ทุกคนดู
อืม
ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ คือแบบสดสดจริงเป็นๆเลย อร่อย
อืม มันต้องเจอซันนักจีใช่ไหม
อืมแต่อันนี้มันจะเหนียวกว่าหน่อย ถ้าใครไม่ค่อยอยากเคี้ยวอ่ะแนะนำเป็นหมึกกล้วยนะ
แล้วชอบอันไหนมากกว่ากัน
ชอบหมึกกล้วยเลยเพราะว่ามันเคี้ยวง่ายกว่า แล้วก็ขอโทษมันแล้ว เหนียวนะ แต่หมึกกล้วยอ่ะ เคี้ยวกำลังดี แซ่บมากอ่ะ สดน้ำไปด้วย
ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าปีศาจโมได้ไหมล่ะ วันนี้มันน้องเหมือนปีศาจเลย
อืม ปลาหมึกหวานมาก
เอ๊ะของน้อง เขากินจะหมดละไอปีกมัน
อืมกรุบมาก
ความหวานของปลาหมึกสดนี่มันแบบ มันหวานแบบ
หวานธรรมชาติ
อืมใช่หวานธรรมชาติแล้วมีกลิ่นทะเลแทรกอ่ะ สุดยอดไปเลยนะ
เหมือนอยู่กลางทะเลปะ
เปิดซาวเสียงทะเล
นี่
น้องอ่ะน้องน้องซื้อลำโพงมาก็เปิดซาวเสียงทะเลอ่ะ
ใช่
แล้วก็กินไปอ่ะ
เออลองเปิดไหม
<laughs> ไม่ทันแล้ว
ลองดู
จริงๆเราต้องไปกินที่ระเบียงนะ ใช่ไหม
ไม่ทันแล้วอ่ะ
เราเราก็เปิดซาวเสียงทะเล
อืมจริงๆถ่ายนอกระเบียงอะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดจะเงียบไม่มีมอไซค์
เออไม่มีรถเสียงดัง พูดถึงระเบียงเราอ่ะเราต้องซื้อไอ้ที่เอ็นดูดาวมาไหม
แล้วก็มานั่งดูดาวกันเหรอ
เออนั่งชิลอ่ะ
คนอย่างตีเนี่ยนะจะออกไป
ออก ถ้ามีอาหารอร่อยอ่ะ เราก็นั่งชิลกันใช่ไหมล่ะแล้วก็เปิดเสียงทะเลแล้วก็จินตนาการ
แล้วก็จับมือเหมือนวันแรกที่เราคบกัน
เงอ <laughs>
แต่ความรู้สึกมันจะไม่เหมือนวันแรกแล้วนะ
เออ อืมแต่เก้าอี้เก้าอี้หาดทรายน่าซื้อนะเธอ เอาไว้นั่งชิลข้างนอกอ่ะ
ก็ต้องมีร่มด้วยนะ
ไม่ต้องเม วันนั่งกลางคืนเดี๋ยวนั่งกลางวันทำไมหรอ
อืมอร่อยมากเลยค่ะทุกคน
น้องเขาเหมือนคนหัวล้านอีกแล้ว เออ
ก็ตีสูง หมดนี่หนึ่งพันบาทนะคะ
ทั้งหมดกี่ตัว
ทั้งหมดหกตัว อืม บอกเลยฟิน เป็นเมนูที่ต้องลองเนาะไม่ใช่เมนูที่แบบกินได้บ่อย
ใครอยากลองอ่ะก็ นิวจะแนะนำไว้ทุกคลิปอ่ะก็คือลองหมึกกล้วยนะ แบบสดๆอ่ะ
ๆอืม
เยี่ยมไปเลยอ่ะ เพราะว่าหมึกอื่นอ่ะมันมันเหนียวเกินไปเนาะ
มันเหนียวมันเหนียว
มันเหนียวจนแบบเราต้องเคี้ยวนานจนแบบ
จนขี้เกียจอะ จนเมื่อยกรามนะเอาจริงคือพวกหมึกสายหมึกที่มันหนังเหนียวๆอ่ะทุกคนอย่าว่ามันจะกรึบนะถ้าไม่ถ้าไม่ทำดีๆแล้วต้องทำสุกอ่ะถ้าทำสุกก็ต้องทำอย่างดีเลยนะให้มันแบบรู้สึกว่ามันกึดขาดออกอ่ะ
อืม อืม
แต่ถ้ายิ่งกินดิบ ยิ่งแบบทำไม่ดีอ่ะมันก็จะเหนียวเนี่ยสายพันธุ์เดียวกันหมึกเกาหลีกับหมึกสายอ่ะหมึกสายเกาหลีกับหมึกสายไทยอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
ชัวร์ปะหรือมั่ว
ก็รูปร่างมันเหมือนกันก็ต้องสายพันธุ์เดียวกันหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าไม่หรอกอันนี้ไม่ใช่เกาหลีหรอกนี่ก็หมึกสายไทย
เขาเอามาตีต่างว่าเป็นเกาหลีบ้าหมึกเกาหลีดิหมึกเกาหลีหนวดมันจะยาวกว่าหมึกสายไทยบ้านเรา ไปแล้วทุกคนคลิปนี้ก็คือแบบแซ่บดุเดือดเลือดพล่านเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โมกับนิวด้วยนะคะ
กับช่อง
กดกระดิ่งด้วยนะคะกับช่องมีนาวนะคะ
กับช่อง
บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีนาว วันนี้ไม่ได้เอาน้องแมวออกมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยว จะปั่นป่วนไปทั่ว
สุดยอดไปเลย